แผ่นดินอีสาน ที่เต็มเปี่ยมด้วยพระพุทธศาสนามาแต่ครั้งโบราณ ด้วยเป็นดินแดนก่อเกิดพระอริยสงฆ์สุปฏิปันโนอยู่หลายรูป พระสงฆ์ที่กล่าวถึงนี้ เป็นพระปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ มีศีลวัตรปฏิบัติที่งดงาม มีความรู้เชี่ยวชาญด้านวิปัสสนากรรมฐาน สำเร็จฌานชั้นสูง เข้าถึงความเป็นพระอรหันต์ คือพระสงฆ์ผู้สำเร็จธรรมวิเศษสูงสุด หรือพระอริยบุคคลชั้นสูงสุดในพระพุทธศาสนา สามารถละสังโยชน์ได้ครบ10ประการ สังโยชน์ คือกิเลสที่ผูกมัดใจไว้กับทุกข์ หรือกิเลส เครื่องร้อยรัดจิตใจ ให้จมอยู่ในวัฏฏะ มี10อย่างคือ ก โอรัมภาคิยสังโยชน์ สังโยชน์เบื้องต่ำ5ได้แก่ 1. สักกายทิฏฐิ มีความเห็นว่า ร่างกายนี้เป็นของเรา 2. วิจิกิจฉา สงสัยในคุณของพระรัตนตรัย คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ 3. ศีลพัตตปรามาส ความถือมั่นศีลพรต โดยสักว่า ทำตามไปอย่างงมงาย เห็นว่าจะบริสุทธิ์หลุดพ้นได้ เพียงด้วยศีลและวัด หรือนำศีลและพรตไปใช้เพื่อเหตุผลอื่น ที่ไม่ใช่เพื่อปัจจัยแก่การสิ้นกิเลส เช่น การถือศีลเพื่อเอาไว้ข่มไว้ด่าคนอื่น การถือศีลเพราะอยากได้ลาภสักการะเป็นต้น 4. กามราคะ ความติดใจในกามคุณ 5. ปฏิฆะ ความกระทบกระทั่งในใจ ขอ อุทธรรมภาคิยสังโยชน์ สังโยชน์เบื้องสูง5ได้แก่ 6. รูปราคะ ความติดใจในวัตถุ หรือรูปฌาน 7. อรูปราคะ ความติดใจในอรูปฌาน หรือความพอใจในนามธรรมทั้งหลาย 8. มานะ ความถือว่าตัวเป็นนั่นเป็นนี่ 9. อุทธัจจะ ความฟุ้งซ่าน 10. อวิชชา ความไม่รู้จริง คุณวิเศษของการสำเร็จธรรมเป็นพระอรหันต์นั้นมี4ประการคือ 1. พระสุขวิปัสสกะ อาสวัคยญาณ ไม่มีญาณวิเศษใดๆ นอกจากรู้การทำอาสวะให้สิ้นไปเท่านั้น 2. พระเตวิชะ คือผู้สำเร็จวิชา3ประการ คือบุพเพนิวาสานุสติญาณ รู้ระลึกชาติได้ จุตูปปาตญาณ รู้จุติและอุบัติของสัตว์ทั้งหลาย อาสวัคยญาณ รู้ธรรมอาสวะให้สิ้น 3. พระชละพิญญะ คือผู้สำเร็จอภิญญา6ประการ คืออิทธิวิธี แสดงฤทธิ์ได้ ทิพยโสตหูทิพย์ ทิพจักขุ ตาทิพย์ เจโตปริยญาณ ยังรู้ใจผู้อื่นได้ บุพเพนิวาสานุสติญาณ ระลึกชาติได้ และอาสวัคยญาณ คือญาณที่ทำให้อาสวะสิ้นไป 4. พระปฏิสัมพิทัปปตะ คือผู้บรรลุปฏิสัมพิทา4ประการ คือมีความรู้แตกฉานในธรรมชั้นสูง4ประการ ได้แก่ อัตถปฏิสัมพิทา มีความแตกฉานในอัตถะ ธรรมปฏิสัมพิทา มีความแตกฉานในธรรม นิรุตติปฏิสัมพิทา มีความแตกฉานในภาษา และปฏิภาณปฏิสัมพิทา มีความแตกฉานในปฏิภาณไหวพริบ ด้วยคุณลักษณ์ที่กล่าวถึงในเบื้องต้นนี้ พระอรรถกถาจารย์ยังได้แสดงความหมายของพระอรหันต์ไว้5ในคือ 1. ไกลจากกิเลส 2. กำจัดกิเลสได้หมดสิ้น 3. เป็นผู้หมดสังสารวัฏคือการเวียนว่ายตายเกิด 4. เป็นผู้ควรแก่การบูชาพิเศษของเทพและมนุษย์ 5. ไม่มีที่ลับในการทำบาป ไม่มีความชั่วเสียหายที่จะต้องปิดบัง พระอริยสงฆ์ผู้เจริญธรรม และได้รับการยกย่องจากประชาชนว่า เป็นพระอรหันต์ในภาคอีสานของประเทศ มีมากมายหลายท่าน แต่ที่จะขอกล่าวถึงในที่นี้ได้แก่ หลวงปู่ขาว อนาลโย วัดถ้ำกลองเพล อำเภอหนองบัวลำพู จังหวัดหนองบัวลำพู ท่านได้รับการยอมรับจากหมู่พระสงฆ์ด้วยกันว่า เป็นเพชรอีกเม็ดหนึ่ง ในวงการพระกรรมฐานแห่งภาคอีสาน หลวงปู่ขาว อนาลโย วัดถ้ำกลองเพล อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำพู นามเดิมชื่อ ขาว โครถา เกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2431 ที่บ้านบ่อชะเนง ตำบลหนองแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ โยมบิดาชื่อพั่ว โยมมารดาชื่อรอด โครถา มีพี่น้องร่วมท้องเดียวกัน7 คน ท่านเป็นคนที่ 4 อาชีพหลักของครอบครัวคือทำนาและค้าขาย เมื่อท่านอายุได้ 20 ปี บิดามารดาได้จัดให้มีครอบครัว ภรรยาของท่านชื่อนางมี และได้มีบุตรด้วยกัน3 คน ซึ่งต่อมาได้แยกทางกัน ชีวิตสมณะของท่าน เริ่มตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2462 เมื่อท่านอายุได้ 31 ปี โดยอุปสมบทที่วัดโพสี บ้านบ่อชะเนง ตำบลหนองแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีท่านพระครูพุทธิศักดิ์เป็นพระอุปัชฌาย์ มีพระอาจารย์บุญจันทร์ เป็นพระกรรมวาจาจารย์ เมื่ออุปสมบทแล้ว ท่านได้จำพรรษาที่วัดโพสีเป็นเวลา6 พรรษา เนื่องจากท่านได้บังเกิดศรัทธาในปฏิปทาของพระอาจารย์มั่น หลวงปู่จึงฝากตัวเป็นศิษย์ร่วมออกธุดงค์ และได้ญัตติเป็นพระธรรมยุตเมื่อปีพุทธศักราช 2468 ขณะนั้นอายุได้ 37 ปี ณ พัทธสีมา วัดโพธิสมภร จังหวัดอุดรธานี โดยมีพระธรรมเจดีย์ จูม พันธุโล เป็นพระอุปัชฌาย์ แล้วได้จำพรรษาอยู่ที่วัดแห่งนั้นเป็นเวลา8 ปี จากนั้นได้เดินธุดงค์ตามท่านพระอาจารย์หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต ไปปฏิบัติธรรมในสถานที่ต่างๆ อย่างสมบุกสมบันแทบทุกภาคของประเทศ การธุดงค์ในครั้งนั้น มีเพื่อนสหธรรมิกร่วมเดินทางไปด้วย คือหลวงปู่ฟั่นอาจารโร หลวงปู่แหวนสุจินโน หลวงปู่ตื้ออาจละธัมโม หลวงปู่ชอบ ฐานะสโม เป็นเวลารวมกันอยู่หลายปี หลวงปู่ขาว ท่านได้สร้างตบะบารมีอยู่ในป่าเขาเป็นเวลายาวนาน จนสำเร็จฌานชั้นสูง สามารถหยั่งรู้ถึงใจสัตว์ได้ เวลาท่านนึกถึงสัตว์อะไร สัตว์นั้นมักจะมาตามความนึกคิดอยู่เสมอ เช่นนึกถึงช้างว่าหายหน้าไปไหนนาน ไม่ผ่านมาทางนี้เลย พอตกกลางคืนดึกๆช้างก็จะมาหาจริงๆและเดินตรงมายังกุฏิที่ท่านพักอยู่ พอให้ท่านทราบว่า เขามาหาแล้ว ช้างก็จะกลับเข้าป่าไป เวลาท่านไม่สบาย อยู่ในป่าเขา ไม่มีหยูกยาอะไรเลย ใช้แต่ธรรมโอสถรักษาร่างกาย และจิตใจไปพร้อมๆกัน หลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน เล่าถึงหลวงปู่ขาว ในหนังสือปฏิปทาของพระธุดงค์กรรมฐานสายพระอาจารย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตว่า หลวงปู่ขาว ได้บรรลุธรรมชั้นสุดยอด ในราวพรรษาที่ 16 ถึง 17 ในสถานที่ ซึ่งมีนามว่าโรงขอด แห่งอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ โดยได้เขียนเล่าไว้ว่า เย็นวันหนึ่ง เมื่อปัดกวาดเสร็จ หลวงปู่ขาว ออกจากที่พักไปสรงน้ำ ได้เห็นข้าวในไร่ของชาวเขา กำลังสุกเหลืองอร่าม ทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาในขณะนั้นว่า ข้าวมันงอกขึ้นมาเพราะมีอะไรเป็นเชื้อพาให้เกิด ใจที่พาให้เกิด ตายอยู่ไม่หยุด ก็น่าจะมีอะไรที่เป็นเชื้ออยู่ภายใน เช่นเดียวกันกับเมล็ดข้าว เชื้อนั้น ถ้าไม่ถูกทำลายเสีย ที่ใจให้สิ้นไป จะต้องพาให้เกิดตายอยู่ไม่หยุด ก็แล้วอะไรเป็นเชื้อของใจเล่า ถ้าไม่ใช่กิเลสอวิชชา ตัณหาอุปทาน ท่านคิดทบทวนไปมา โดยถืออวิชชาเป็นเป้าหมายแห่งการวิพากษ์วิจารณ์ พิจารณาย้อนหน้าถอยหลัง อนุโลมปฏิโลม ด้วยความสนใจอยากรู้ตัวจริงแห่งอวิชชา นับแต่หัวค่ำจนดึก ไม่ลดละการพิจารณา ระหว่างอวิชชากับใจ จวนสว่าง จึงตัดสินใจกันลงได้ด้วยปัญญา อวิชชาขาดกระเด็นออกจากใจไม่มีอะไรเหลือ การพิจารณาข้าว ก็มายุติกันที่ข้าวสุก หมดการงอกอีกต่อไป การพิจารณาจิต ก็มาหยุดกันที่อวิชชาดับ กลายเป็นจิตสุขขึ้นมาเช่นเดียวกันกับข้าวสุก จิตหมดการก่อกำเนิดเกิดในภพต่างๆอย่างประจักษ์ใจ สิ่งที่เหลือให้ชมอย่างสมใจ คือความบริสุทธิ์แห่งจิตล้วนๆในกระท่อมกลางป่า มีชาวป่าเป็นอุปถากดูแล ขณะที่จิต ผ่านดงหนามป่ากิเลสวัฏฏะไปได้ แล้วเกิดความอัศจรรย์อยู่คนเดียวตอนสว่าง พระอาทิตย์ ก็เริ่มสว่างบนฟ้า ใจก็เริ่มสว่างจากอวิชชา ขึ้นสู่ธรรมอัศจรรย์ ถึงวิมุตติ หลุดพ้นในเวลาเดียวกันกับพระอาทิตย์อุทัย ช่างเป็นฤกษ์งามยามวิเศษเสียจริง ท่านได้ธุดงค์จาริกไปตามถิ่นต่างๆจนในที่สุด ก็มาพำนักจำพรรษาอยู่ที่วัดถ้ำกลองเพล อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู เมื่อพุทธศักราช 2501 เป็นต้นมา ก่อนมรณภาพ 9 ปี ท่านทุพพลภาพ แต่สุขภาพจิตยังดี มีนิสัยรื่นเริงติดตลก ในระยะ3 ปีสุดท้าย ในตาของท่านมืดสนิท เพราะต้อแก้วตา หรือต้อกระจก หูก็ตึงมาก เพราะหินปูนจับกระดูก แต่ท่านก็มิได้เดือดร้อนใจ และสามารถบอกอายุไขตนเองได้ว่า จะมรณภาพอายุ 96 ปี ซึ่งก็เป็นจริง ดังที่หลวงปู่ขาวกล่าวไว้ ท่านมรณภาพ เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2526